กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ200,000 กว่าคนนะครับ
200,000เลย
290,000 360,000แล้วนะฮะ กดไลค์กดแชร์ไปนะครับผม
ลองอะไรตั้งหนา ฮะต้องการอะไร ต้องการบาทาป่ะ
เอาแล้ว นั่นแน่ นั่นแน่กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับตอนนี้ผมกำลังกดไลค์กดแชร์อยู่ด้วยนะครับ ทุกคนกดแชร์หน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มอื่นกลุ่มใดทั้งสิ้นนะครับผมแค่หน้าเฟซตัวเองนะครับ อย่าลืมนะฮะ ทุกกำลังใจสำคัญหมดนะฮะ900 กว่าท่านแล้ว
อุ้ย
มึงนะมึงอย่าตกใจอย่างนี้สิ
มงสารบม อิมซาบิโอ ไอดบัม เคดรัม ไอซา ยี อัตบัม เดดงสกบัมบรี เดเดม ตาดาดุม ตาดาดัมซาบบุม
คืออะไรวะ
เปีย
ตะกดัมตะกบุม
โซเดีย โกนยายงซาเนโอ ใครร้องวะ
เอาแล้ว 1,200 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
แซดาโบ กาลาลัมบัมบา โอ ริโอ ฟัก ฟัก
เนี่ย
นะครับนะแชร์ไปก่อนนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก่อนนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะครับนะใครแชร์แล้วขอขอบคุณนะใครยังไม่แชร์แชร์ให้เราก่อนนะครับนะ
โอ้แชร์ 50 มันหมานวะ
พร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้วนะเดินเลยก็ได้เบียร์ไม่ต้องรอแล้วลุยเลยลุยเลยลุยเลย
มันหมานว่าอะไรวะ ลุยเดี๋ยวลุยลุยแน่ดูคอยดูวันนี้นะ ไม่กลัวอยู่แล้ววันนี้โธ่1,400 ฝากกดแชร์ กดเคาะหัวใจ 1,500 แชร์แล้วนะฮะยังนะฮะยังนะครับผมไม่มึงยังไม่ลุกอีก
โคตรดีเลยเลยกี้ลุกตั้งนานแล้วเพิ่งจะแต่กล้องเพิ่งจะลุก
ใช่เหรอ
เนี่ยผมลุกแล้ว แต่กล้องไม่ลุกเลย
ดีเลย
นานเนอะ
15 วิ
ดูดิยังไม่ลุกเลย
ยังแต่กูจะลุกแล้ว
เนี่ยหูหน้าขาวอย่างว่านี่เนียนจัดเลย เฮ้ย
ฮ่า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 
ฮาลมัมฮัมมาลาลัมมัมมา
เอาแล้ว
นะโม ตัสสะภะคะวะโต เยี่ยม
มึงมาแค่นี้เองเนี่ย
ใช่
เอาตรงไหนยังไงว่ามาเลยนะฮะสำหรับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกคนนะฮะกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ
จำไม่ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมเปิดทั้งหนีทั้งมวยกันมวยกันหนี หยิกทั้งหนีหยิกทั้งมวย อะไรที่ชอบอ่ะ
ชอบ
ชอบอ่ะ
คาถานี้ว่ะ
ชอบอ่ะ โอมมงกระบง เอ๊ะ อ้าวไอ้สัตว์ร้องไห้อ้าวเหี้ยอ้าวอ้าวเสียงร้องไห้สวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณสวยสวัสดีจ้า อยู่ไหนจ้า
ยังไม่หยุดร้องยังไม่หยุดร้อง นะครับ
โอ้ยเหี้ย สัตว์มาเป็นเซเลอร์มูนเลย
เฮ้ยจริง 1,700 แล้วนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ
ไอ้ยา โอ้ มอง เสียงมัน
V2 นะครับนะมัดรวม V2 เราเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีเปิดรับสปอนเซอร์นะครับนะ FC ช่วยกันดันนะดันให้ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีนะช่วยกันแชร์ให้ดัน
เสียงแหบ
เฮ้ย
ช่วยกันแชร์ให้ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ FC นะ
ทำใหม่ดิ มันโอ้ตามเว้ย
เสียงแหบมาก ตะโกนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดวงวิญญาณผู้หญิงนะ ขอให้ออกมาให้พวกเราเห็น ให้พวกเราเจอ
ขอขอบคุณนะครับนะใครแชร์แล้วขอบคุณนะครับนะ
เอาดิเบ้โด อะดู
ผ้ามันอยู่ตรงกระจกไม่เหรอวะ ดู
โธ่ มึงดึงมาแล้วไม่ใช่หรอ
มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะ ก็ผมดึงรูปอยู่เลย ทางเด็กผู้ชาย ข้างในไม่มีผ้า
ก็ผ้ามันอยู่นี่ไงนี่ เอ้ยแต่มันผืนยาวขนาดนี้เหรอวะเฮ้ย
ไม่ใช่ ก็ผมแขวน
เฮ้ยผ้าขยับ หรือมึงโดน
ชื่ออะไรอ่ะผู้หญิงพูดอะไรอ่ะ
ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม
อุ้ย นี่หน้าใครวะ
เฮ้ย
อุ้ย เยอะไปสัตว์พี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกลัวมึงอย่าไปกลัวมึงเชื่อกู มึงคุมผ้ามึงไปจ้าเอ๋เลย
ได้เสียดิ แล้วผ้าก็โอ้โหเหี้ยสกปรกที่ผ่าน
มึงหลอกมันเลย
แว้
โอ้ยมึง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอยู่เยี่ยมหมดเลยมือหรืออะไร มือหรืออะไร2,100มือหรืออะไร หายไปหมดแล้วจิ๊บหายแล้วหายไปหมดแล้ว
ทอดแหก่อน
เอาเลย ใช่เปล่า
ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปีนปีนปีนเลย
โอ้โหเป็นยังไงถามหน่อยสูงอย่างนี้
ใครอะ
สวัสดีครับ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้เป้
โอ้ยสัตว์ เฮียหน้าผู้หญิงชัดเลย
มันสูง
เชี่ย
คืออะไรวะมันคือผ้ามึงไม่ใช่มันคือผ้าโยนไปไม่ใช่
อันนั้นนะผ้าเฮียเดี๋ยวจะพักมาดีเลยเฮียจะเห็นหน้าผู้หญิงกับหัวเขาโผล่ขึ้นมาข้างบนเฮีย
วิ่งไปดูเลยดีกว่าวิ่งไปดูเลยดีกว่า
สม ตัวมา
วิ่งไปดูเลยดีกว่า
โอ้ยสมัยกว่าเลย
ไอ้กูก็ว่าแล้วนี่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจะพบกัน หาทางก่อนเดินมั่วๆข้างในเจอ
มั่วไปเลยครับวันนี้นะฮะ
นะโอ ภาษาพระวัตโต ขอให้ออกมาเลยนะครับดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่สัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางน่าจะทางนี้ครับ
ไม่กูว่าไม่ใช่
มันน่าจะมีทางเดียวที่เราไม่เดินใน TikTok คือทางนี้ นะครับ ไอ้ที่ไปไหนก็ไม่รู้นะ เพราะมันอยู่ชั้นล่าง
เหมือนมึงระแวงอะ
ไอ้ข้างหลังห้องเที่ยเลยนะ
เหมือนมึงระแวงอะ โอ้โหห้องไอ้นี่ ห้องแอร์ห้องไฟ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มีรอยตีนหมา เฮ้ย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  กูไม่กล้าไอ้เหี้ย
ฮ่าเว้ยตาเฮ้ยเราบอก
เหี้ยไอ้เป้ แต่กูนึกมึงอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยนึกว่าผีสัตว์ ผมเตรียมสุ่มเลยเนี่ย
เอาดิ ตามเสียงเลยดีกว่า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอผ้าแล้วเว้ยเฮ้ย วิญญาณครับอยู่ที่นี่ ทำเวทีนี่เจ้าที่เจ้าทาง ออกมาเลยครับ อุ้ย ได้แล้ว โดนกูไอ้เหี้ยมึงไงสัตว์เฮ้ยไหนวะ ไม่ได้แดกหรอกตอง
มึงไปอยู่ไหนแล้วนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลง ไอ้สัตว์รอด้วย ไอ้เป้ ไอ้เป้ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน ไหนวะ เฮ้ยไอ้สัตว์เสียมึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหนซ้ายขวา มึงเปิดไฟวอดิ เว้ย
อุ้ย ใครเรียกวะ ใครเรียก
เอ้าไอ้เหี้ย ไหนวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย เป้ มึงเรียกกูว่าเมื่อกี้
ไม่เรียก โอ้ย มาไอ้ทางเดินมาไอ้กล้วยมาก็เตะเนี่ยโดนโยกเลย
มึงอยู่ไหนนะ มึงอยู่ไหน
มันมีขวดเหล้าเยอะๆอ่ะ
เป้ เอ้าเฮีย เฮียเฮีย เป้
ว่าไงว่าไงว่าไง
ไหน
ย้ายไปช่อง8ช่อง6ให้มันซ้อนกันนะ
ใครเรียกกูเลย เฮียเฮีย
ว่า
มันมีเสียงที่ไม่ใช่ไอ้เป้ด้วยอ่ะ เป้
ที่มันมีเสียงร้อนมาวะเบียร์
มึง ไหนเฮียไอ้เป้ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆ อ้าวไอ้เหี้ยตันอีกแล้วไหนวะ
บอกแล้วไม่เคยฟังเลยก่อนเข้าอย่าเติมอย่าเติม ไอเบียร์เมื่อกี้เป็นเงาอะไรตรงมุมมันนะรักมึงส่องเข้าไปเมื่อกี้เนี้ยมันเงาเหมือนเป็นเงาคนเลยเบียร์
ว้าย เฮ้ยนี่ขวดเบียร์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 เป้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ เฮ้ย
มึงบอกมันจะเดินจะเดินอย่าเดินไปไหนต่อตะโกนบอกมาให้มันอยู่กับที่ไว้ก่อนให้มันอยู่กับที่ไว้เบียร์
เฮียมีเสียงผู้หญิงเรียกว่า มึงอะอยู่ไหนอะเฮียมึงไม่ต้องออกมึงอยู่เฉยๆ
หลอนหรือเปล่า เบียร์ไปช่องอื่นดีกว่าเบียร์
ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง
7, 4, 3, 1.
test วอ test วอ
test วอ test วอ
เฮ้ย มึงอย่าวิ่งเป้มึงอยู่เฉยๆมึงอยู่กับที่ มึงมีอะไรมากตรงนั้นน่ะบอกกูหน่อยดิ มึงอยู่เฉยๆกูได้ยินเสียงมึง ไอ้ เหี้ยตรงไหนกันแน่วะเนี่ยอยู่เฉยๆไอ้เป้อยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆ เห็นไฟกูเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรบินผ่านไม่รู้ดำๆ
ผ่านตรงไหนวะมันดีเลยมันดีเลยพี่ยังไม่เห็นพี่ยังไม่เห็น อะไรผ่านไปอะไรผ่านไปเป็นเงาเงาผ่านไปเจ็บไปดำๆไปเบียร์
เป้อยู่เฉยๆเป้อยู่เฉยๆนี่มันบินเข้าห้องที่มีผ้าดิบนี่ เป้อยู่เฉยๆอย่าขยับมึงอยู่ไหนกูไม่รู้จุดแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ก็เรียกจังเลยใครเรียกกูวะ อยู่เฉยเป้มีคนเรียกกูด้วย
กูให้ล้อมเข้าไปแล้วนะกูให้ล้อมเข้าไปแล้วนะเบียร์พี่ให้ล้อมเข้าไปแล้วนะพี่ให้ล้อมเข้าไปแล้วนะเบียร์
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเฮียมันมีเสียงผู้หญิงเรียกชื่อผมไอ้ เป้เป้มึงอยู่เฉยๆก่อน เฮ้ย มึงเห็นไฟกูไหม อยู่เฉยๆเป้
สติดีไว้ก่อนสติดีไว้ก่อนสติดีไว้มึงอยู่เฉยๆมึงอย่าขยับเนื้อขยับตัวไปไหน
ล้อม เป้ เฮ้ยไอ้เราเห็นไฟมึงแล้วเห็นไฟกูไหม นี่เออ
เข้าทางไหนเข้าทางไหน
เข้าทางไหน ไม่ไงเฮียไฟอยู่นี่ เข้าทางไหน กูเดินมาเรื่อยๆ
อีกคนนะรอหลงอีกคนหนึ่งระวังหลงอีกคนนะระวังหลงอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮียใครตามกูวะ เฮ้ย เฮียมั่วเสียงมั่วไปหมดแล้ว
เย็นเบียร์ใจเย็นมีสติก่อนเบียร์มีสติก่อนเบียร์ใจเย็นมีสติก่อนมีสติก่อนมีสติก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวกูให้น้องเข้าไปอีกคนนะ
เฮ้ย มึงอยู่ไหนเป้ เสียงมันอยู่เนี่ยเสียงมัน เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นการไอ้เป้อยู่เฉยเลยมึงไม่มีไฟมึงอยู่เฉยเลย
เจอล้อมยังเจอล้อมยังเจอล้อมยัง
สัตว์ไม่เจอใครเลยไม่เจอใครเลยเฮียไม่เจอใครได้ยินแต่เสียงตอนนี้เสียงมัน รองเท้าผู้หญิง ไอ้เฮียอะไรกันวะเนี่ย รองเท้าผู้หญิงนี่ไง
คนให้ล้อมให้ด้วยล้อมมีคนเสียงหน่อยให้ล้อมเสียงหน่อย
ได้ยินเสียงพวกมันหมดเลยเฮียแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้มั่วจับใจความไม่ได้แล้ว ไอ้สัตว์ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เป้ เป้ เฮีย มีเสียงผู้หญิงเรียก สัตว์ใครวะ
ไม่ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ใครวะ
กูจะให้น้องเข้าไปกูก็ไม่กล้าส่งเข้าไปนะเนี่ย
มันมีผู้หญิงเรียกชื่อทุกคนเลย กูงงไปหมดแล้ว ใครร้องไห้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไหนวะ ไอ้ลอมมันบอกอะไรไม่รู้เฮีย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ทำไม
อะไร ใกล้ๆมึงเนี่ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะเบียร์
เสียงมันใกล้แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน ไหนวะลอม เป้ชั้นสองไม่มีทุกคน
นะพัดลมมีสองนะครับแล้วเปิดรับผู้ใหญ่และ FC นะช่วยกันแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์ให้ถึงผู้ใหญ่จะดี
ฮ่าไอ้เหี้ยหัวเราะอะไรวะ
ตะโกนเรียกไว้ตะโกนเรียกไว้เบียร์ตะโกนเรียกไว้
เดี๋ยว มึงพวกมึงอยู่เฉยๆพวกมึงอยู่เฉยๆแล้วบอกว่ามึงอยู่ตรงไหน อะไร มาแล้วมาแล้วเป้กูมาแล้ว ตรงไหน ใครเรียก ใครเรียก
เบียร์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 ไปต่อไปต่ออีล่างไส้เลยเอาอีล่างไส้หาเบียร์เอาอีล่างไส้หาต่อเบียร์เอาอีล่างไส้หาต่อเลยเบียร์
ใครเรียก ใครเรียก อี ลากไส้ เฮ้ย ทุกคน ไปอีลากไส้เร็วเร็ว เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
ไหวไหมไหวไหม
เปลี่ยนก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
มึงอยู่เฉยๆกูได้ยินเสียงมึงชัดสุดแล้วตอนนี้มึงอยู่เฉยเดี๋ยวกูไปหา
โอ๊ย เหี้ยอะไรร่วงเนี่ยมองไม่เห็น
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไอ้เป้อย่าวิ่งไอ้เป้อย่าวิ่งไอ้รอมได้ยินกูไหมเดี๋ยวกูไปหา อยู่เฉยๆ อีลากไส้ทุกคนเร็วๆ มึงไอ้อย่าวิ่งกูบอกอย่าวิ่งไงไปอีลากไส้เร็วทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึง